ช่วงนี้อยู่ระหว่างการเตรียมที่จะบรรเลงเพลงคั่นรายการในระหว่างหลังจากพิธีเปิดนะครับ วันนี้งานสมุนไพรแห่งชาติเป็นวันแรกก็คึกคักครึกครื้นผู้คนหลั่งไหลกันมา ค่อนข้างจะหนาแน่น
กายที่เธอมองเห็นว่างาม สุดท้ายความเสื่อมทรามจะมาพรากไป ร่วงโรยลงในสายทาน ยามกาลเวลาหมุนไป ชีวิตต้องแตกสลายไม่มีเที่ยงแท้ ผมเส้นงามถึงคราวร่วงไป
กันไปต่อเลยนะจ๊ะ ไม่งั้นจะไปกินเวลาคนอื่นนะจ๊ะ
วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะนี้อยู่ที่งานสมุนไพรแห่งชาติที่สยามพารากอน ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก ธันวาคม ท่านที่มีโอกาสได้รับชมงานสมุนไพรแห่งชาติอยู่ที่ชั้น ห้า อาคารสยามพารากอน เกี่ยวกับสมุนไพรสินค้าที่เป็นสมุนไพรในวันนี้มีจำนวนมากมายหลากหลายชนิด กิจกรรมที่ต้อนรับพระท่านนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็จบแล้ว ในช่วงนี้อยู่ระหว่างการเตรียมที่จะบรรเลงเพลงคั่นรายการในระหว่างหลังจากพิธีเปิดนะครับ วันนี้ งานสมุนไพรแห่งชาติเป็นวันแรกก็คึกคักครึกครื้นผู้คนหลั่งไหลกันมา ค่อนข้างจะหนาแน่นทั้ง ผู้แสดงสินค้าและก็ผู้จำหน่ายสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรอย่างเช่นกัญชาเป็นต้น ตอนนี้กีตาร์เดี่ยวกีตาร์กำลังเตรียมตัวที่จะออกบรรเลงเพลง ท่านใดที่มีโอกาสได้รับชมอยู่นะครับ อยากจะมีส่วนในงานสมุนไพรแห่งชาติก็เชิญได้นะครับที่สยามพารากอนชั้น ห้า ตั้งแต่โซนหนึ่งจนถึงโซนหก โซนห้านะครับครับนี่ก็เป็นอีกซีกหนึ่งของ งานสมุนไพรแห่งชาติเวทีกลาง ซึ่งก็อยู่ที่โซน ห้า เป็นเวทีกลางโซน หนึ่ง ถึงโซน แปด นะครับ ทั้งหมดมี แปด โซน ตอนนี้ผมอยู่ตรงหน้าบูธที่เกี่ยวกับกระท่อมนะครับ เป็นสินค้าที่มีชื่อเสียงแล้วก็น่าจะเป็นที่นิยม เป็นจำนวนมากในระยะนี้ เป็นเครือข่ายตลาดสีเขียวนะครับ เดี๋ยวในช่วงนี้ก็ขอเชิญท่านผู้ชมติดตามในช่วงต่อไปนะครับ จะนำเสนอบูธต่างๆที่จะมีต่อไปครับ อันนี้ก็เป็นบูธสมุนไพรวังพรม เฮิร์บซึ่งเป็นสมุนไพรที่ส่วนหนึ่งนะครับที่นำเสนอในวันนี้
กายที่เธอมองเห็นว่างาม สุดท้ายความเสื่อมทรามจะมาพรากไป ร่วงโรยลงในสายทานยามกาลเวลาหมุนไป ชีวิตต้องแตกสลายไม่มีเที่ยงแท้ ผมเส้นงามถึงคราวร่วงไป